โครงการยิ้มง่าย กราบไหว้สวย รวยภาษา วาจาไพเราะ โรงเรียนชุมชนนาคำไฮวิทยา เห็นความสำคัญที่จะพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียนไปในทิศทางที่เหมาะสม ส่งผลให้นักเรียนมีมารยาทไทย เกิดความมั่นใจ และมีบุคลิกภาพที่ดี ตลอดจนอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข และยังเสริมสร้างสภาพที่พึงประสงค์และเป็นอัตลักษณ์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต 1 โรงเรียนชุมชนนาคำไฮวิทยาจึงจัดทำโครงการยิ้มง่าย กราบไหว้สวย รวยภาษา วาจาไพเราะขึ้น วัตถุประสงค์ เพื่อพัฒนาผู้บริหารสถานศึกษา ครูผู้สอน และนักเรียน ให้มีความรู้ความเข้าใจการจัดกิจกรรมการเรียนรู้บูรณาการยิ้มง่าย กราบไหว้สวย รวยภาษา วาจาไพเราะ อย่างถูกต้องและเหมาะสม ดังนั้นผู้บริหารสถานศึกษา ครูผู้สอน และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เป็นผู้ที่มีส่วนสำคัญในการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เช่น การสอนพูด การยิ้ม การทักทาย การไหว้ การกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ โดยมีเป้าหมายคือ นักเรียนระดับชั้นอนุบาลศึกษาปีที่ 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 รวมถึงครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการยิ้ม การไหว้ และการทักทายที่ถูกต้อง เหมาะสม สามารถนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ โดยโรงเรียนชุมชนนาคำไฮวิทยา มีการดำเนินงานโครงการตามกิจกรรมดังต่อไปนี้ 1. กิจกรรมน้องไหว้พี่ พี่รับไหว้น้อง หน้าเสาธงในทุกเช้า 2. กิจกรรมสวดมนต์ยาว การนั่งสมาธิ การกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ ในทุกวันศุกร์สุดสัปดาห์ 3. กิจกรรมการเรียนรู้เรื่องมารยาทไทยและการนำไปปฏิบัติจริง ผลที่คาดว่าจะได้รับ นักเรียนระดับชั้นอนุบาลศึกษาปีที่ 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 รวมถึงครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการยิ้ม การไหว้ และการทักทายที่ถูกต้อง และเหมาะสม นำไปสู่ครอบครัวและชุมชนต่อไป โครงการยิ้มง่าย กราบไหว้สวย รวยภาษา วาจาไพเราะ โรงเรียนชุมชนนาคำไฮวิทยา ขอขอบคุณค่ะ